สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งมาติดตามชาวนาที่เอาเทนเดอร์นะครับ สารย่อยสลายของเรา มาหมัก ฟางนะครับ ย่อยสลายเสร็จแล้วเขาก็ หว่านข้าวนะครับ แล้วตอนนี้ก็มาดูพื้นที่นะครับ ว่าเขาหว่านข้าวเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โห สวยงามครับพี่น้องครับ ผมเดินดูรอบๆแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูนะครับ ฟางย่อยหมดครับ แล้วก็ ข้าวกำลังขึ้นครับ อยู่ที่ ประมาณ 20 วันนะครับ ไม่ถึง 20 วันนะครับ เขาหว่านข้าวกำลังขึ้นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องดูนะครับ นี่ครับ กลับหน้ากล้องมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห นี่ครับ อยู่สี่แยกหนองเสือ ปทุมธานีนะครับนั่นน่ะแมนใบหยกก็กำลังไปถ่ายนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ครับทั้งหมดเลย แปลงนี้นะครับ ที่เขาบอกว่า ใช้ไปนะครับ ใช้ไปแล้ว โอ้ นี่ ยังอยู่เลยเนี่ย เทนเดอร์เราอ่ะ <laughs> โอ้ นี่ครับ พี่น้องครับ นี่ครับเห็นไหม ของแท้เลยเนี่ย โอ้ นี่ ยังอยู่ โน่นอันหนึ่งลอยอ่างลางอยู่หุ่น ลอยอยู่ในหนองน้ำนู่น นะครับ <laughs> นี่ครับผลงานนี่เทนเดอร์ของเราเห็นไหม นี่ยังอยู่นี่
นี่
นี่ของแท้เลยเนี่ยเทนเดอร์ยังอยู่เลยเนี่ย จากการที่ใช้เทนเดอร์หมักฟาง
เนี่ยครับหลักฐานชัดเจน
<laughs> หลักฐานอยู่นี่เลย ตอนแรกเขาบอกว่า
นี่
ถ้าเทนเดอร์หมักฟางแล้วไม่ได้ผลก็เลิกคบ
ใช่
แต่ตอนนี้สั่งปุ๋ยมาแล้ว12 กระสอบกิ่งทอง
หนึ่งขวด
งว ดที่แล้วก็สั่งปุ๋ย ไปหว่านให้พี่สาว
ใช่7 กระสอบ
ตอนนี้โอ้โหของพี่สาวออกรวงอย่างงามเลย
<laughs>
มั่นใจแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ซากยังอยู่เลยเนี่ยหลักฐาน
พี่สาวยังไม่ทันเกี่ยวเลยบอกว่าเอาเทนเดอร์มาให้ป้าด้วยนะตอนเกี่ยวเสร็จ
ยังอยู่เลย โอ้โห ตรงนู้นอย่างเขียวเลยอ่ะ
ตรงนู้น
เขียวปึ๊ดเลยอ่ะ
หนาปึ๊ดเลยใช่ไหม เกี่ยวปึ๊ดเลยเนี่ย
โอ้โห เนี่ยครับ เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ นั่น เห็นไหมครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆปั๊มพีทีครับพีทีสามแยกนี่เขาสามแยกอะไรวะเนี่ย ทางตรง
สามแยกหนองเสือ
สามแยกหนองเสือสวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาเยี่ยมชมแปลงนานะครับ ที่ใช้เทนเดอร์นะครับเทนเดอร์สารหมักตอฟาง
ครับ
อันนี้หมักกี่วันครับพี่เนี่ย
ได้10 วันแล้วเนี่ยแต่หมัก
10 วัน
5 วันก็ตีเละเลย
โอ้พอหมัก5 วันนี้เราก็ตีเนี่ยเละเลย แล้วมันเปื่อยเรียบร้อยเลย
ครับ
โอ้โหนี่แสดงว่าดีไหมพี่
ดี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 
ตามความคิดเราว่า โอ้นะ
จะได้
ใช้ได้เลย มั่นใจว่าได้ผลดี
มั่นใจมั่นใจ
เทนเดอร์นะ พี่ฉีดยังไงครับ อัตราส่วน
ใช้ใส่กะลอน
แกลลอน
ผสมกับน้ำแล้วก็หยด
เหรอ
เอารถย่ำฟางให้จมน้ำแล้วก็หยดไปเลย
อ๋อย่ำฟางจมน้ำแล้วก็หยดไปตามนั้นเลย
ตามลูกจิ้มเลยตามที่ลูกทับ
อ่า หลังจากนั้นมาก็5 วันใช่ไหม
ครับ
แล้วมาทำอะไรไถ
เอารถมาปั่น
ปั่นฟางเหรอ
ครับปั่นตีเละตีดิน
อ๋อ ครับครับจ้างเขาปั่นว่างั้นเถอะ
ครับ
แล้วมันเขาว่าไงเจ้าของไอ้คนที่นั่นเขาบอก
คนตีฟางบอก ไปตีที่อื่นฟางจะไม่จมไม่เละแต่อันนี้เละ
ฟางอ๋อฟางจะไม่เละ
ครับ
แต่นี่เละดี
เละ
โอ้แสดงว่าได้ผล
ครับ
แค่5 วันเนี่ยนะ
ครับ
<laughs> มั่นใจเลยว่ามันได้ผลจริงโอ้ไอคนที่มาตีนี่มันรู้เลย
ใช่ ไม่รู้
โอ้ของเขาบอกว่าไปตีที่อื่นเนี่ยมันยากเลย
ฟางไม่จมไม่เละ
ฟางไม่โอ้แต่ของเราเละเลย
เละเละ
โอ้